ป๋ามาแล้วป๋ากับเจี๊ยบมานะครับอยู่ข้างล่างแล้วนะครับพวกเราขึ้นมาก่อนสามคนนะครับมากับแอล แล้วก็ ยายฟองนะครับแล้วก็ป้าชอนเรามากันสี่สี่คนนะครับ สี่คนก็มีเจี๊ยบ เจี๊ยบแล้วก็ป๋าน้องเชอแล้วก็ลูกสาวของป้าเล็กนะครับมาด้วยนะครับวันนี้ก็บรรยากาศที่ คิดว่าดูแล้วมันก็สวยงามน่าดูเลยนะครับก็ผมก็นานแล้วน่าจะมาตั้งแต่ สมัยวัยรุ่นรุ่นนั่นนะครับสมัยแต่ก่อนยังยังไม่มีโควิดนะเออ นะถ้าตอนนั้นมันยังไม่มีสกายวอล์กอย่างนี้นะครับแต่แต่วันนี้มีมามาแล้วมันจะมีสกายวอล์กให้เรา ได้ดูได้ชมกันก็เป็นบรรยากาศอะไรที่มันดูแล้วมัน สวยอ่ะแล้วก็มีคนต่างชาติมาเที่ยวกันแต่สกายวอล์กที่นี่ก็ จะเป็นโค้งๆไม่ถึงกับสูงมากนะครับแล้วก็เขาสร้างเหมือนกับจะเป็นเสา เสาที่เดี่ยวเดี่ยวดันขึ้นมานะครับมันก็แต่ดูไปข้างล่างว่าข้างล่างตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำนะครับแผ่นแผ่นน้ำไม่หน่อยแผ่น มีน้ำใช่ไหม นะครับเบาๆแผ่นเบาๆสิ ค่อยๆแผ่นอ่ะแผ่นแรกมันก็จะหมุน เนี่ยข้างล่างมันก็จะเป็นน้ำนะครับตอนนี้น้ำทะเลก็ก็เริ่มจะขึ้นแล้วเพราะเพราะเริ่มจะ อ่าเริ่มจะเขาเรียกอะไรแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงเย็นนะครับมันก็จะเป็น น้ำทะเลมันจะขึ้นมาแล้วก็จะดูแล้วมันสวยนะครับแล้วก็จะมีรอบๆนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาก็จะมีสะพานเหมือนกับ ที่ตากอากาศบางปูนะมันก็จะมีนก มีนกบินมาแล้วก็จะให้อาหารเวลาเราให้อาหารมันก็จะนะครับเวลาเราให้อาหารนกมันก็จะบินมากินนะครับอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูแล้วแบบนกเป็นกลุ่มเป็นฝูงเนาะเวลาบินมันก็สวยอ่ะ สวยนะก็ส่วนมากคนจะชอบไปถ่ายรูปกันที่ตากอากาศบางปูมากกว่านะครับแต่ที่นี่ก็ ไม่แตกต่างกันอะไรกับที่ตากอากาศบางปูนะครับรู้สึกจะบรรยากาศที่นี่ดูว่า วันนี้มันไม่มีแดดด้วยแต่ทำให้บรรยากาศที่สวยงามแล้วก็มีแสงที่พอดีพอดีไม่ถึงกับแสงมากเกินไป นะครับแสงมันพอดีกับตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนครับมาที่วัดหงษ์ทองนะครับมา ทางสุขุมวิทสายเก่านั่นเองนะครับถ้าเราไปทางนี้มันจะจะไปทางชลบุรีนะเราไปทางนี้ก็เป็นสมุทรปราการ ง่ายๆมาง่ายๆมานะครับก็ไม่ว่าจะวิ่ง ทางบางนาตราดก็จะเข้าเคหะบางพลีเข้าบางบ่อก็ได้นะครับอันนี้เป็นทางทางลัดเลยนะครับ ใส่รองเท้าไปแล้วป้าชอนนะครับอันนี้ป้าชอน พร้อมยัง พร้อม แล้วพร้อมยัง ไปลุย ตัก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 ลุย ชอนไปไหน มองข้างล่าง
ไม่มีอะไรเลยค่ะดูไม่ตื่นเต้นเหมือนงวดที่แล้วเลยค่ะนี่สบายสบาย
รีบเดินดิ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามเหมือนกันเราคนต่างชาติมาเยอะเลยนะครับอันนี้ นะมีคนต่างชาติมาเที่ยวด้วยนะครับช่วงนี้น้ำลงนะครับ แต่ช่วงบ่ายน่าจะน้ำขึ้นนะครับก็จะมีนกด้วยนะ แต่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยอ่ะเออเนี่ยมีหงส์มีรูปหงส์ ตรงนี้จะเป็นรูปหงส์นะครับ รูปหงส์นะครับ สวยเลย บรรยากาศดีเลยนะครับ หุย ถ้าว่าไม่เสียวมันก็เสียวนะ <laughs> ถ้าไม่เสียวมันก็เสียว <laughs> เฮ้ย สามสาวอยู่ตรงโน้น สบายสบายเหรอ
ไม่กลัวเลยเนี่ยไม่เหมือนแม่สายเลยแม่สายเนี่ยโห แม่สายมันมันลึกนะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เอ่อ อะไรอ่ะ
สกายวอล์ก ไม่ใช่วัดหงทองค่ะ มาทำบุญวันสงกรานต์
มาประมาณยี่สิบกิโล
ได้ของงานมาค่ะ
แล้วก็ไปกลับรถยูเทิร์นแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายขากลับเราก็จะไปสมุทรปราการมันวิ่งสายสุขุมวิทสายเก่าสุขุมวิทสายเก่านะครับเส้นนี้เป็นสุขุมวิทสายเก่าถ้ามา บางทีบางคนก็มาทางบางนาตราดนะครับแต่เรามาทาง สุขุมวิทสายเก่านะครับมาจากไอ้อะไรนะ ที่ที่บางปู ตากอากาศ
ตากอากาศบางปู
เออตากอากาศบางปูนะครับก็ เดี๋ยวขากลับเราก็วิ่ง
พูดก็พูดไม่ถูกไงจำไม่ได้
เอ่อเราก็วิ่งตรงไปเลยแล้วก็ไปเข้าตากอากาศบางปูแล้วก็ไปดูนกใช่ไหม ที่นี่น่าจะมีนกบินด้วยตอนเย็นอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีอยู่แล้ว มีไหม
มีค่ะ อ๋อไปตากอากาศบางปูค่ะ
เออ ใครเลี้ยงเนาะเนี้ย
อ๋อก็พี่สุทัยอะค่ะ
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
สุทัยพี่ชอน เลี้ยงน้องๆค่ะ
โอเคมาตามไปหาที่อื่น อ่าได้แล้ว อ่าบรรยากาศที่วัด วัดอะไร วัดหงษ์ทอง
หงทอง
<laughs> ที่นี่วัดหงษ์ทองนะครับเราเก็บบรรยากาศสวยๆนะครับกับ น้องๆที่มากับเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับสวย ที่เพิ่งโน้นอะไรอ่ะทางโน้นอยู่อะไร
อันนั้นนกค่ะเยอะแยะเลย
ก็จะมีคนต่างชาตินะครับมาเที่ยวเยอะเลยนะครับวัดหงษ์ทองนะวันนี้นะครับมีคนต่างชาติ มานะครับเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าวก็ มากันเยอะเลยนะครับวันนี้วันหยุดวันเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ตอนนี้เราเราถ่ายสองสาวอยู่ที่ วัดหงษ์ทองอันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะจ๊ะ นี่รูปอะไรอ่ะ อ่ะ รูปหงส์ เออ เออวัดหงษ์ทองก็รูปหงส์นั่นแหละ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นรูปหงส์สัญลักษณ์หงส์เลยนะครับก็เป็นโบสถ์ที่อยู่กลาง กลางหงส์นะครับ นี่เป็นหัว หัวหงส์นะครับข้างใต้นั้นก็สามารถลอดไปได้นะครับสามารถลอดไป ลอดไปทางหัวนี้นะครับแล้วก็ลอดไปทางหางนะครับ โน่นหางอยู่โน่นเลยนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ระวังศีรษะ นะครับข้างล่าง ป๋าเร็วจัง
กลัวมีอะไรข้างล่างมีน้ำ เห็นไหมน้ำน้ำ กลัวทำไม เอาบายบายมันเป็นกระจกบายบายไทย บายค่ะ
<laughs> กลัวเหรอ กลัวเหรอ กลัวเหรอ
เป็นน้ำใช่ไหมยายชอนยังไม่กลัวเลย
สีเขียวนี้เอาไว้ในกระเป๋าหรือไว้ในบ้านเรานะ ขอพรแล้วดึงกลับบ้านเราได้เลยนะคะ สามสีนี้ให้เราขึ้นผูกองค์ท่าน น้ำมันนี้เติมตะเกียงนะ ปีใหม่ไทยแล้วนะคะ ธูปเลขนี้จะจุดที่นี่ก็ได้หรือที่บ้านเราก็ได้แล้วแต่เราได้เลยนะ ขอให้โชคดีนะคะ
ไปจุดที่บ้านเรานะ
สีอะไรนะ
อันนี้ได้สอง
หืม
สองคน
ไปเดี๋ยวเลย
ขอพรแล้วค่อยดึงผ้ายัน
ให้ยายชอนกับใคร
สามสีนี้ให้เราขึ้นผูกองค์ท่าน น้ำมันนี้เติมตะเกียงนะ ธูปแดงนี้แม่จะจุดที่นี่ก็ได้หรือที่บ้านเราก็ได้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ อย่าลืมเติมน้ำมันด้วยนะคะ ที่เราเห็นไหมคะ สีแดงแคล้วคลาด สีเขียวโชคลาภ ขอพรแล้วค่อยดึงผ้ายันกลับบ้านเรานะ สามสีนี้ขึ้นผูกกระบองน้ำมันนี้เติมตะเกียงนะคะ ธูปแดงจะไปจุดที่นี่ก็ได้หรือที่บ้านเราก็ได้นะ
ตั้งจิตอธิษฐานมาจะว่าเอาไว้นะครับท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับวันนี้ นะครับยายฟองด้วยนะครับ นี่เลย ตระงานตานะครับตรงนี้นะโอ้ มา เลข
เลขสามนะคะ
โอเคเลขสาม
เสี่ยงโชคจับไหอ้าวเลขที่สองค่ะ
เลขที่สอง
เลขสองค่ะ
เลขสอง เอากี่ตัวเนี่ย
เอาสามตัว
โอ้ยเอาสามตัว
เลขศูนย์ค่ะ
เลขอะไร
ศูนย์ค่ะ
ทั้งหมดสรุปแล้วเลขอะไร
สามสองศูนย์ค่ะ
โอเค เฮงเฮงรวยรวยๆนะจ๊ะ
สาธุค่ะ
โอ้ยร้อน
น้ำ
ตอนนี้เราก็กราบไหว้บูชา
ท้าวเวสสุวรรณ
นะครับ ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ข้างข้างข้างหลังข้างหลัง
ขอโชคขอลาภวันที่สิบหกนี้
<laughs> นะครับ ขอโชคขอลาภขอให้ลูก ถูกหวยรวยเบอร์นะขอให้ท่านผู้ชมนะถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ ในสงกรานต์ปีนี้หมดหนี้หมดสินกันทั่วหน้านะครับ
มาถูกรางวัล
ไปต่อไปเราไปกันที่ ตากอากาศบางปูใช่ไหมยาย
ไปดูนกตากอากาศบางปูค่ะ ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ หมดหนี้หมดสิน